สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมกับการจัดอันดับเพลงดังในลูกทุ่งรักไทย เก้าสิบ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับ สิบ อันดับเพลงดังประจำสัปดาห์ เรามาดูกันที่อันดับที่ สิบ เพลงภูมิลำพังของข้าวทิพย์ธิดาดิน อันดับที่ เก้า เพลงหอมแก้มของลำเพลินวงศกร อันดับที่ แปด เพลงวันไหนมีกัน วันนั้นมีเธอของทีเดชทองอภิชาติร้องคู่กับหน่องนาคราชคู่ อันดับที่ เจ็ด เพลง สุขสันต์วันเกิดเด้อลูกของวิวิลาวัน อันดับที่ หก เพลงลอยมหาแนของน้ำแข็งทิพวรรณร้องคู่กับปอนกฤษดา อันดับที่ ห้า เพลงขอให้โชคดีของฝนโน้ตแก้ว อันดับที่ สี่ เพลงมือสันวันมวลของเต๋าภูสิน อันดับที่ สาม ฮักลาหน้าพ่อแลของยูกิไหทองคำ อันดับที่ สอง เพลงห่อข้าวสาวบ้านนอกของน้องแอมชลธิชา อันดับที่ หนึ่ง เพลงมนต์พระกาฬ หลวงพ่อกรวยของกานต์ทศนะ และนี่คือ สิบ อันดับเพลงดังในลูกทุ่งรักไทย เก้าสิบ ประจำสัปดาห์ และสัปดาห์หน้าเพลงของศิลปินท่านใด จะมาอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ อย่าลืมเชียร์และเป็นกำลังใจ ให้กับศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการจัดอันดับในทุกช่องทาง ก็กดติดตามภายในช่องของเรานะครับ สวัสดีครับ